ป๊าป๊าได้ Magnet Traffic มาครับอ่าจากมิเดียอีกแล้วนะ
สวัสดีค่ะเธอ
ชุดนี้จะเป็นแม่เหล็กแล้วก็เป็นรูปรถรูปสัตว์ต่างๆนะครับ ให้ณคุณมาประกอบนะ เราจะได้ลองดูนะครับว่าจินตนาการเขาเนี่ย จะสามารถต่ออะไรเป็นรูปเป็นร่างได้ไหมนะครับ เดี๋ยวน้องๆมาดูกันเลย
แม่แล้วคุณมาออกตรงนี้นะครูก็ออกไปทางนี้ก็ได้
ครับอ่ะแล้วคุณไหนดูซิว่า ในเนี้ยเขามีรถอะไรบ้าง
รถดับเพลิง
อะไรอีก
จรวด เครื่องบิน เรือ แล้วก็จรวดแล้วก็เรือ แล้วก็ โคขับไอติมอ่ะ
<laughs> คนขับไอติมอะ แล้วอันนี้ครับ
รถราง
รถตักอ่ะเดี๋ยวแม่จะเปิดแล้วนะว่าข้างในมีอะไรบ้าง
รถตักคน
อ่ะเดี๋ยวดูข้างในกัน
อืม
นี่เขาก็จะเป็น
บาบาบา
กล่องแบบนี้นะคะน้องๆ
อื
เราก็สามารถนี่ใส่ตรงช่องนี้ก็จะตั้งขึ้นมา
ม
แล้วก็เปิดลิ้นชักออกมา
แม่แล้วคุณไม่อยู่ครับ
อ้าวแล้วคุณหายไปไหน อ้าว
เอาไปแล้วก็อยู่ตรงนี้เอง
นี่เปิดลิ้นชักออกมาก็จะเป็น
แม่แล้วคุณไม่อยู่ครับ แม่คุณไม่อยู่ครับ
ครับเขาก็จะเป็นการ์ดตามรูปนะคะน้องๆ แล้วคุณเอารูปอะไรก่อนดีครับลูก เอาไหนจะประกอบอะไรดี
เอา รูปอะไรที่
เอาไหนก่อน
ที่ เป็นรักษาเพิ่งแป๊ะแป๊ะแป๊ะ
โอเค เป็นนักดับเพลิง
แล้วก็มีล้อเอาไว้บื้อ
อ่ะ
บื้อมาเลย
ก่อนอื่นเราต้องมาแกะตัวนี้ก่อน แผ่นนี่นะคะน้องๆ แต่ในแผ่นเนี้ยคือไม่ใช่ว่าจะเป็นรูปรูปหนึ่งเลยนะ คือเขาจะผสมกันมาให้เด็กๆมาหากันเองว่าจะเอาอะไรมาต่อกับอะไร นี่ก็จะเป็นรูปสัตว์ต่างๆ มาแกะก่อน อ่ะคุณช่วยแม่แกะ แกะใส่ในกล่องนี้เลย อ่ะกดลงไป กดอย่างนี้ อืม กดลงไป ของแบรนด์เนี้ยเขาจะแบบมีของเล่นเยอะมากนะคะน้องๆ ที่เอาแบบมาเสริมสร้างพัฒนาการเด็กๆได้เยอะมากเลย อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะ อันนี้คือเราไปเดินห้างกันนะป๊า แล้วเราเห็น
รถดับเพลิง รถดับเพลิงมีล้อ
แล้วคุณลองดูซิว่าหน้าเขาอยู่ตรงไหน หน้ารถเนี่ย แล้วคุณลองทำตามแบบสิ แม่ลองทำให้ดูก่อนนะ
เดี๋ยว
อย่างนี้นะครับ
ไอ้เป็นถนนใหญ่อะ ไอ้ขนาดวิ่งวิ่งอะ
เนี่ย ดูสิ
ไอ้มีที่ทำอะไรอะเอาไว้ทำอะไรอันนี้อะ
อ่ะดูก่อนนะ ดูว่าแม่ทำยังไงก่อนนะ อันนั้นคุณก็อย่างนี้ อ่ะ ใช่ ถูกต้อง และอันนี้อยู่ตรงไหน ดู ดูแบบก่อน
ตรงข้างบน
ดู ไฟอยู่ฝั่งไหน ต้องอยู่ตรงไหน
ไหนตรง
ไฟมันไม่ตรงนะไฟมันต้องอยู่ตรงไหนนะ
ไม่ใช่
ติ๊งน้อย ติ๊งน้องแล้วมีอะไรอีกหาอันนี้สิ ที่เปิดวิวอ แล้วใครเป็นคนขับใครเป็นคนขับ
ที่ขับ
อ่า
ใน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 ที่ขับอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ่ะนี่ไงเขาขับรถแล้วนะคุณเก่งมากแล้วรูปต่อไปเราจะเอาอะไรดีครับ
เอาเอา
อ่ารูปต่อไปแล้วคุณจะทำรถคันไหนครับลูก
เอาเอาเอาก็เอา แล้วคาที่รถตัก
รถตักอ่ะหยิบไปเลยเราจะวางตัวอย่างไว้ตรงนี้นะครับ
ขับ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 
อ่ะอันนี้แม่เอาลงนะ อ่ะแม่เอาลง ค่อยๆค่อย
ยกพ่อไปอาบ
ๆอ่ะ
นักจับพงอาบน้ำอยู่ขับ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 
แล้วคุณช่วยแม่หาหน่อยเร็ว นี่อันนี้ใช่ไหมน้องคุณนี่ใช่ไหม อ่ะน้องคุณหยิบนี่เข้าไปไว้ในกล่องเอาอันไหนก่อน อ่าล้อล้อต้องอยู่ตรงไหน
แล้วอยู่ตรงนี้
อ่าทำเลยครับลูก นี่
บอกอะไรอ่ะบอกอะไรอ่ะ จับพาไก่
อ่ะ
อ่ะไม่ใช่ไก่
ไหนใครเป็นคนขับ อ่ะอ่ะ ตัวไหนขับ
โอเทโทปนา โอเทโตปทับป
จึกกะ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 จึก
ทับไปตำ ตำ อืม
ไก่จะไปแล้วนะไก่จะไปตักดินแล้วนะ
อืม น้อง
ไก่จะไปปลูกข้าวซะ
นี่เขาคุณจะไป ว่าไก่ หมาไก่บู ว่ะ
อันต่อไปครับณคุณ ดูสิแม่แม่จะประกอบเครื่องบินให้แล้วนะ
ครับ
นี่ เห็นไหม เครื่องบินสีฟ้า แล้วใครจะได้ขับเครื่องบินนะ
อ่ะเครื่องบินจะต้องอยู่บน เครื่องบินจะต้องอยู่ตรงไหนครับลูก
ตั้งรู้ตรงพ่อง
อยู่บนฟ้า
บกพ่อง
อ่าเครื่องบินจะอยู่บนฟ้าแล้วนะ
ตรงบกพ่องพ่องพ่อง
อ่ะ
ถ้าหลุดไปก็ไม่ดี
ใช่อ่ะนี่ปีกเขา
อีกเขาอยู่ตรงไหนอ่ะแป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 ะ
อ่ะนี่
แปะแปะแปะ
นี่ลูก
แปะ
ปีกอีกข้างหนึ่ง แล้วใครเป็นคนขับเครื่องบิน ตัวไหนเป็นคนขับเครื่องบิน
แล้วคุณจะให้แกะไปขับเครื่องบินใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่อ่ะ
อันนี้
นี่นี่นี่เจอแล้วพี่หมาใส่หมวกนี่เองอยู่นี่ไง ใช่ไหมอ๋อ อ๋อ
นี่
ไม่ใช่ นั่นนั่น
อ่าใช่เราต้องหมุนให้ตรง
เหมือนกันไหม
มันกันมันกัน
เหมือนกันยังครับ
มันกันแล้วเย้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 
เหมือนในรูปเลย นี่นะครับก็เป็นชุด แมกเนตนะจากวิเดียนะ ก็น่ารักมากๆเลยครับวันนี้ เป็นไงบ้างครับทุกคุณสนุกไหมครับ
เอาไปปลุกเข้าไปดีแป๊บนึง
อ่า แล้วคุณจะไปปลูกข้าวสาลีแล้วครับครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปของเราถ้าชอบคลิปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
สวัสดี
subscribe ให้ช่อง Nakhun Story ด้วยนะครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีคร
บ๊ายับายกันเร็ว
บ
สวัสดีครับกันเร็ว
สวัสดีค่ะป้าดาแล้วก็ไปปลุกข้าวจะบีแป๊บนึง
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Nakhun Story ด้วยนะ
นี่แม่กำลังทำรถ
กดตรงนี้เลย
นี่